มาค่ะอ่านหนังสือนำเอื้อยจักหน่อย อ่านกันน่ะจบแล้วล่ะค่ะ เอื้อยก็เลยอันอัดคลิปเพื่อเบิ่งม่วนๆค่ะ <laughs> ลางเทื่อคนอ่านหนังสือนี่ก็เพลินๆเด้อค่ะ เบิ่งท่าเบิ่งทางเงือกหัวไปซ้ายเงือกหัวไปขวาก้มหน้าก้มตาเนาะค่ะเนาะลางเทื่อเราก็บ่รู้ตัวเนาะลองอัดเบิ่งอันไปนำกันเนาะเบิ่งไปนำกันง่ายๆม่วนๆเด้อจ้ะเด้อม่วนๆเด้อ ข้างนอกก็อากาศดีเด้อค่ะมื้อนี้แต่ว่า อันนี้มันเป็นตอนแลงๆแล้วค่ะ มันก็อยากหนาวอยู่ เอื้อยก็เปิดอันห้องเก็บอุปกรณ์ทำสวนเอื้อยไว้จักหน่อยเอื้อยน่ะไปปิดก่อน เพราะว่าเป็นนั่งมันเย็นๆค่ะ เอื้อยก็เลยเข้ามา แต่ว่าถ้าน่ะนั่งอีหลีก็ต้องแต่งเสื้อเสื้อเสื้อหนาๆเสียค่ะ อันนี้มันก็เท่าเหลือแล้วเบิ่งเอ้ยเบิ่งดูจักโมงแล้วสี่โมงกว่าแล้วค่ะสี่โมงแลงกว่าแล้วเด้ ก็เลยเย็นเป็นอากาศเย็น แต่ว่าเป็นอากาศดีอยู่จ้ะบ่มีแดดแต่ว่าเป็นอัน สว่างแด่ซี้ค่ะ สว่างสว่างแต่ว่ามันสิเป็นออก อันแดดก็เหี่ยไปน้อยๆเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นแบบบ่มืดปานเหลอเว้าซินี้ไป แต่ว่ามีมันสิลมลมมาแล้วมันสิเย็น เอื้อยก็เลยเข้ามา เอาค่ะ อ่านมาตอบคำถามเนาะค่ะเนาะตอบคำถามเพิ่นถามมาก็ตอบไป ตอบผิดซ้ำค่ะ มัวแต่ไปเบิ่งอย่างอื่นอะบ่เป็นเตอเอาใหม่เนาะจ้ะเนาะ เอาเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็แบบม่วนๆค่ะ เบิ่งอันเอื้อยพาอ่านหนังสือ สบายๆค่ะ สวัสดีเด้อจ้า